บางทีเราก็แทบไม่รู้จริงๆว่าเราเป็นผู้ดู แต่ในขณะเดียวกันเราได้มีโอกาสมาดู เด็ก ครั้งหนึ่งเนี่ย เคยทำการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กอนุบาลยันไปถึงปริญญา จึงย้อนเท้าความครั้งได้มีความสุขคล้ายๆกับเด็กที่กำลัง เล่นชิง ของเล่นที่เป็นลูกฟุตบอล ซึ่งก็เป็นความสุขสนุกบางอย่าง นั่นก็เป็นสาระของเด็ก ซึ่งเด็กก็คิดว่าความสนุกเนี้ย น่าจะเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขกับการละเล่น นี่ก็เกิดเป็นการมองสะท้อนตัวตนในครั้งอดีตที่เราเคยมีเคยเป็น แล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็นแล้ว มันเป็นบทบาทสมมติที่เคยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สุดท้ายก็ไม่มีอยู่จริง ดังบทความที่บอกไว้อย่างนี้ว่า
ดูใจดีแต่ไม่เคยเสียสละแม้แต่เรื่องเล็กน้อย ดูใจร้ายแต่มีอะไรพึ่งได้เสมอ ดูเก่งแต่ไม่เคยเริ่มต้นอะไรใหม่ ดูไม่เก่งแต่ลงมือแล้วสำเร็จทุกเรื่อง ดูน่ารักแต่อยากได้ตลอดไม่เคยเสีย ดูไม่น่ารักแต่ให้ตลอดไม่เคยได้ ดูน่าไว้ใจ แต่ไม่มีใจ ดูไม่น่าไว้ใจแต่ช่วยเหลือเต็มที่ ดูเป็นผู้ใหญ่แต่อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดเร็ว ดูเป็นเด็กแต่คุมกิริยาได้ดี ดูเป็นมิตรแต่คิดเฉือนใจ ดูเป็นภัยแต่ได้ใจทุกที ดูได้หลายที ดูได้หลายเรื่อง แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นจริงๆก็ได้ ขอบคุณเจ้าของบทความโมทนา